หากต้องการดูเหตุการณ์ทางดาราศาสตร์ที่มีความสำคัญมากที่สุด เราต้องไปที่อเมริกาใต้ในทะเลทรายอาตากามาประเทศชิลี เราจะได้เจอกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดสำหรับการสังเกตการณ์ในอวกาศ ที่นี่สมาชิกราชสมาคมดาราศาสตร์ ได้เฝ้าดูหลุมดำกลืนกินดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ เป็นเวลานานถึง 6 เดือน อีกทั้งนี่คือนักวิทยาศาสตร์กลุ่มเดียวกับที่พิสูจน์ว่าที่ใจกลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกมีหลุมดำมวลยวดยิ่งอยู่ แถมพวกเขายังถ่ายรูปไว้ด้วย นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เหตุการณ์เหลือเชื่อนี้เกิดขึ้นใกล้โลกมาก ก็นะ ในแง่ของดาราศาสตร์ ระยะทาง 215 ล้านปีแสงถือว่าค่อนข้างใกล้กับโลกของเรา แสงจากเหตุการณ์นี้มาถึงโลกของเราในเดือนกันยายนปี 2019 และแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ที่มีประสบการณ์มากที่สุดก็ยังต้องอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ ลองนึกภาพดวงดาวขนาดเท่าดวงอาทิตย์ของเรา ที่มีความกว้างประมาณ 1,390,000 กิโลเมตร ดาวดังกล่าวมีน้ำหนักมากพอที่จะสร้างแรงโน้มถ่วงที่แข็งแรง แล้วดึงให้ดาวเคราะห์จำนวนมากมาอยู่ในวงโคจรของมันได้ และตอนนี้ลองเอาหลุมดำขนาดยักษ์มาไว้ข้างๆดู หลุมดำนั้นมีสีดำสนิท รูปร่างเหมือนแผ่นดิสก์และมีน้ำหนักมากกว่าดวงดาวนี้ถึง 1,000 ล้านเท่า พลังของสนามแรงโน้มถ่วงนั้นน่าเหลือเชื่อมาก ไม่มีอะไรหนีแรงโน้มถ่วงของมันได้ วัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสง ก็จะยังคงตกลงไปในเหวดำนี้อยู่ดี แม้แต่แสงเองก็ยังหนีขอบเขตของมันไม่พ้น ทันทีที่ดาวฤกษ์ได้เข้าสู่สนามแรงโน้มถ่วงของหลุมดำ มันก็หมดทางรอดแล้ว ในตอนแรกมันจะพยายามต้านทานแรงดึงดูดของหลุมดำ แต่ถึงอย่างนั้นชั้นนอกของดาวก็จะเริ่มยืดเข้าหาหลุมดำเหมือนเส้นสปาเกตตี้ มันเป็นแบบนี้เพราะว่าแรงดึงดูดอันทรงพลัง หากคุณมีโอกาสได้ลองยื่นมือของคุณเข้าไปในหลุมดำ คุณจะเห็นว่านิ้วของคุณจะเริ่มยืดและยาวขึ้น นั่นก็เพราะว่าแรงดึงดูดเพิ่มขึ้นทุกเซนติเมตรที่เข้าใกล้ ทำให้มันส่งผลกับนิ้วของคุณมากกว่าที่แขน นี่เป็นสาเหตุที่กระบวนการดึงวัตถุเข้าไปในหลุมดำนี้ถึงเรียกว่าการทำให้เป็นเส้นสปาเกตตี้หรือ spaghettification สิ่งแรกที่จะถูกดูดเข้าไปในหลุมดำก็คือชั้นโคโรนา มันเป็นเปลือกนอกของดาวซึ่งประกอบไปด้วยพลาสมาร้อน คุณอาจสังเกตเห็นว่าดาวฤกษ์เริ่มลดขนาดลงเรื่อยๆ เนื่องจากพลาสมานั้นเป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่ที่มองเห็นได้ของดวงอาทิตย์ รูปลักษณ์ในขณะที่สปาเกตตี้พลาสมาร้อนมาถึงหลุมดำอาจจะดูเหมือนมันค้างอยู่ที่ขอบแผ่นดิสก์และโคจรรอบๆหลุมดำต่อไป แต่ความจริงมันจะหันหลังกลับไม่ได้อีกต่อไปแล้ว อนุภาคของดาวได้เข้าสู่ขอบฟ้าเหตุการณ์ของหุบเหวแห่งความมืดแล้ว สนามแรงโน้มถ่วงของหลุมดำจะโค้งเป็นแสงรอบๆขอบของมัน เพราะงั้นขอบฟ้าเหตุการณ์จึงดูเหมือนครัวซองสำหรับผู้สังเกตการณ์เฮ้อมีแต่คำเปรียบเปรยเป็นอาหารจนผมเริ่มหิวแล้วเนี่ย <laughs> คุณอาจสังเกตเห็นความสับสนวุ่นวายในวงแหวนนี้ เหมือนกับว่าอนุภาคแสงบางส่วนเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน แต่บางส่วนกลับเคลื่อนที่สวนทางกัน มันเกิดขึ้นเพราะเอฟเฟกต์กระจกเงา แต่คุณมั่นใจได้เลยว่า ไม่ว่าอะไรที่เข้าไปในขอบฟ้าเหตุการณ์ ไม่ช้าก็เร็ว มันจะถูกดึงเข้าสู่ภาวะเอกฐาน หรือณตำแหน่งใจกลางของหลุมดำ ภาพลวงตาอีกอย่างที่คุณเห็นก็คือ อนุภาคของดาวในขอบฟ้าเหตุการณ์ที่เคลื่อนที่ช้าลง ความจริงก็คือ วัตถุมวลยวดยิ่งเช่นหลุมดำทำให้ปริภูมิเวลาโค้งรอบๆมัน และยิ่งวัตถุมีขนาดใหญ่มากเท่าไหร่ เวลาก็จะไหลเข้าใกล้วัตถุได้ช้าลงเท่านั้น หากคุณแขวนนาฬิกาเรือนหนึ่งไว้ข้างหลุมดำและอีกเรือนหนึ่งบนผนังในห้องนอนของคุณ คุณจะเห็นว่าเข็มวินาทีในนาฬิกาเรือนแรกนั้นแทบจะไม่ขยับเลย ในขณะที่เวลาผ่านไปแล้วทั้งวันบนโลก ในฐานะผู้สังเกตการอย่างเรา ดูเหมือนว่าอนุภาคของแสงทำให้เกิดการเคลื่อนที่ช้าลง แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกมันอาจจะถูกหลุมดำกลืนไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้กระแสพลาสมาร้อนแดงขนาดใหญ่กระเซ็นเข้าสู่อวกาศ คล้ายกับซอสสปาเกตตี้ เมื่อหลุมดำดูดกลืนวัตถุอย่างดาวฤกษ์ มันจะปล่อยรังสีอันทรงพลังออกมาในอัตราประมาณ 10,000 กิโลเมตรต่อวินาที การปลดปล่อยพลังงานนี้มาพร้อมกับแสงแฟลชที่รุนแรง และเพราะแสงนี้นี่เองที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตรวจจับกระบวนการนี้ได้ตั้งแต่แรก ปรากฏการณ์นี้สังเกตได้เมื่อซูเปอร์โนวาระเบิดขึ้น มันไม่มีอะไรเหลืออยู่ในมวลของดาว เราจะยังคงเห็นละอองดาวและอนุภาคอื่นๆในขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำอยู่ เหมือนกับพาเมซานชีสที่โรยบนเส้นสปาเกตตี้ เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมว่าผมหิวเกินไปหน่อยนะ เมื่อกระบวนการ spaghettification เสร็จสิ้น น้ำหนักประมาณครึ่งหนึ่งของดาวจะถูกพ่นออกไปสู่อวกาศ เป็นฝุ่นละอองและอนุภาคเรืองแสง อีกครึ่งหนึ่งก็ถูกหลุมดำดูดกลืนไปทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์สังเกตการกระบวนการนี้เป็นเวลาเกือบ 6 เดือน แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ การดำดิ่งลงไปในหลุมดำด้วยตัวคุณเอง ถึงเราจะยังทำแบบนั้นไม่ได้ แต่เราจำลองกระบวนการนี้ได้ นี่คือโดรนตัวน้อยเพื่อนโลหะของเรา มันดูเหมือนลูกชิ้นเนาะ <laughs> ใช่ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย ตอนนี้มันอยู่ในระยะปลอดภัยจากหลุมดำ นั่นคือความยาวประมาณ 3 เท่าของความกว้างของขอบฟ้าเหตุการณ์ วัตถุในระยะนี้โคจรรอบหลุมดำได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าใกล้เข้ามาอีกนิดมันก็จะถูกดูดกลืนหายไปในความมืดมิดไร้ขอบเขต ดังนั้น ดาวที่ถูกทำลายของเราอาจจะอยู่ได้อย่างปลอดภัยในระยะนี้ นอกจากนี้ดาวเคราะห์ยังอยู่ในระยะห่างนี้ได้ด้วย และหากมีแหล่งกำเนิดแสงและความร้อนที่เหมาะสมอยู่ใกล้ๆ ชีวิตก็เกิดขึ้นบนดาวเคราะห์เหล่านี้ได้เช่นกัน แต่เป้าหมายของเราคือภาวะเอกฐาน และเราก็บังคับลูกชิ้น หมายถึงโดรนนั่นแหละ ให้อยู่ใกล้กับขอบฟ้าเหตุการณ์ หลังจากนั้นไม่กี่นาที แรงดึงดูดก็เริ่มแรงขึ้น และเจ้าลูกชิ้นก็เริ่มยืดออกเหมือนเส้นสปาเกตตี้ เมื่อมันเริ่มหมุนรอบแผ่นดิสสีดำ นั่นก็หมายความว่ามันมาถึงขอบฟ้าเหตุการณ์ และเริ่มดำดิ่งลงสู่เหวแห่งความมืดแล้ว ตอนนี้เรามาดูทุกอย่างจากมุมมองของเจ้าลูกชิ้นกัน แสงจากดวงดาวทั้งหมดที่มันเห็นจะกลายเป็นสีฟ้า สิ่งนี้เรียกว่าคลื่นความโน้มถ่วงสีฟ้า เมื่อมันตกลงไปในหลุมดำ สนามโน้มถ่วงของมันจะดึงโฟตอนของแสงออกมาทำให้พวกมันมีพลังงาน เมื่อความยาวคลื่นสั้นลง โฟตอนสีแดงจึงเปลี่ยนเป็นสีฟ้า เจ้าลูกชิ้นยังคงร่วงลงไปเรื่อยๆ และเราก็มองไม่เห็นมันอีกต่อไปแล้ว สิ่งเดียวที่หุ่นยนต์เห็นได้ก็คือแสงสีฟ้าบางๆ ตอนนี้มันตกอยู่ในความมืดสนิท ที่นี่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้แต่เวลา ในที่แห่งนี้เวลาจะผ่านไปอย่างช้าๆ จนระบบสุริยะทั้งหมดของเราอาจจะเก่าแก่ และสูญสลายภายในช่วงเวลาแค่1 นาทีในหลุมดำ แต่เจ้าลูกชิ้นของเราจะใช้งานได้จนกว่าแบตเตอรี่จะหมด เฮ้ย เจ้าลูกชิ้นเห็นแสงกลุ่มเล็กๆอีกแล้ว มันเริ่มเข้ามาใกล้และชัดเจนมากขึ้น ตอนนี้โดรนเจอกับการร่วงหล่นแบบเดียวกัน แต่เป็นในทางตรงกันข้าม เมื่อโดรนออกจากสภาวะเอกฐานที่ใจกลางของหลุมดำ มันจะไปอยู่ที่ขอบฟ้าเหตุการณ์อีกครั้ง แสงจากดวงดาวค่อยๆเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีแดง จากนั้นเจ้าลูกชิ้นก็จะถูกโยนออกไปยังอวกาศข้างนอก บางทีอาจจะอยู่ในกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างไกลก็ได้ ก็นะ การกลับออกมาจากหลุมดำเป็นแค่ทฤษฎี บางคนคิดว่าหลุมดำเป็นรูหนอนชนิดหนึ่งที่พาเราไปยังที่ที่ห่างไกลในอวกาศได้ แต่จนถึงตอนนี้ ทฤษฎีเหล่านี้ก็ถือเป็นแค่เรื่องที่แต่งขึ้น หลุมดำเป็นสิ่งที่ค่อนข้างตรวจจับได้ยาก และปัญหาใหญ่ก็คือ พวกมันมีสีดำเช่นเดียวกับอวกาศไงล่ะ พวกมันไม่เปล่งแสงเหมือนดวงดาว เราจึงตรวจพบได้จากความผิดปกติของแรงโน้มถ่วงเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่ามีหลุมดำจำนวนมากมายในจักรวาลของเรา พวกมันเกิดขึ้นเมื่อดาวฤกษ์ขนาดใหญ่แตกกระจายเพราะน้ำหนักของมันเอง และปล่อยดาวออกมามากมายในจักรวาล หลุมดำอาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั่วไป นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหลุมดำมีช่วงชีวิตของตัวเอง นี่เป็นเพราะการแผ่รังสีฮอว์กิงที่ทำให้หลุมดำสูญเสียมวล เพราะงั้นเพื่อให้ดำรงอยู่ต่อไปได้ มันจะต้องดูดเอาวัตถุขนาดใหญ่เข้าไป อย่างเช่นดาวที่เราเพิ่งดูไป แต่ถ้าหลุมดำอยู่ในห้วงอวกาศ มันก็จะดูดได้น้อยลง และส่วนใหญ่ก็จะเริ่มหดตัวลง จนกระทั่งหายไป เหมือนกับสปาเกตตี้จานนี้มาก